พบกันทุกเช้าครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับ ประจำวันเสาร์ที่ 19 พฤศจิกายนนะครับเมื่อวานนี้ขออภัยจริงๆ เนาะก็ได้แต่ทำคลิปไปประมาณสักเกือบ1นาทีไปให้ดูกันก่อน เมื่อวานนี้เสียงเป็นเป็ดเลยช่วงเช้านะครับ ไม่ไหวเลย คิดว่าเสียงไม่น่าฟังก็เลยตัดสินใจยังไม่ไลฟ์ดีกว่า ก็มาพอพบกับพี่น้องกันวันนี้เนาะนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับนะครับ นี่วันนี้เข้าสู่หมวด World Cup Fever แบบเต็มตัวแล้วพรุ่งนี้แมตช์เปิดสนามก็จะเริ่มแล้ว วันนี้ขอใส่ เสื้อของทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ Les Bleus นะอดีตแชมป์2สมัยเมื่อปี 1998 และก็ปี 2018 ปีล่าสุดนี่เองพูดง่ายๆคือ ปีนี้ไปป้องกันแชมป์นะครับเอ้าก่อนอื่น ฝากผู้อุปถัมภ์ช่องอย่างเป็นทางการนะครับ มาแล้ว 2 อย่าง นะTeeHuay กรอบๆนะครับ อันนี้จะเป็นหมึกกรอบ 3 รส 100 กรัมใหม่ๆเลยเนี่ยเพิ่งแพ็คเสร็จเลยนะครับ แพ็คด้วยระบบสุญญากาศแล้วก็สะอาดอนามัยจริงๆ อันนี้ 1 แพ็ค100 กรัมราคา150 บาทนะ อันนี้อร่อยมากไว้ จะทานเล่นจะทานเป็นคู่กับน้ำเก๊กฮวย ช่วงบอลโลกได้เลยนะครับ สั่งวันนี้ประมาณสักวัน2วันก็ถึงแล้วนะ อันนี้ 150 บาท ส่วนตัวใหม่ที่เพิ่งเอามาแล้วขอบอกเลยว่า มาปุ๊บจะหมดแล้วนะ เป็นหมึกรุ่น รสคลาสสิกรสดั้งเดิมนะครับ ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรทั้งสิ้นเป็น รสชาติธรรมชาติของเขาเลยนะครับ อันนี้ 1 แพ็ค100 กรัมเช่นกัน 280 บาทนะครับ ก็ค่าส่ง ถ้า 3 แพ็คเนี่ยจะอยู่ที่ 50 บาท ถ้าไม่เกิน 10 แพ็คจะอยู่ที่ 80 บาท แต่ถ้าเผื่อเกิน 10 แพ็คขึ้นไปทางTeeHuayต้องขอค่าส่งเป็น 200 นะครับ เพราะว่าค่าส่งช่วงนี้แพงเหลือเกิน แต่ค่าใกล้ๆอะไรเนี่ยไปส่งให้ได้เนี่ยหลังจากที่อัดคลิปวันนี้เสร็จปั๊บเนี่ยก็เดี๋ยวไปส่งให้กับพี่สาวท่านหนึ่งที่น่ารักเนาะสั่งแบบนี้เลย <laughs> ยังไม่ทันได้วางเมื่อวานเพิ่งลงเพจปุ๊บสั่งไป 10 แพ็คทันทีก็กราบขอบพระคุณมากๆเนาะยังทัน inbox เข้ามานะครับในเพจTeeHuayกรอบๆหรือจะ มาในนี้เลยก็ได้ในช่องของ Facebook TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับก็ได้อ้าวขายของพอละพอก่อนนะครับอ้าวก็ขอแสดงความดีใจกับพี่น้องชาวไทยทุกท่าน นะที่ปีนี้หลังจากตุ้มตุ้มต่อมต่อมนะครับลุ้นแล้วลุ้นอีกว่าจะได้ดูกันไหมฟุตบอลโลกปี 2022 ที่กาตาร์ มาลุ้นเอากัน 3 วันสุดท้ายหลังจากที่กสทช.นะครับร่วมมือกับ คณะรัฐบาลและร่วมมือกับเอกชนบางเจ้า ซึ่งผมทราบแล้วเราว่าในนั้นมี True ด้วยนะครับเดี๋ยวข้อมูลจะเยอะยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกที เพราะว่าเขาจะถ่ายทอดสดทาง True Vision นะก็นั้นเพราะนั้น True ก็คงจะต้องเป็นหนึ่งในผู้ร่วมลงทุน จะใช้ผู้ร่วมลงขัน หรือจะใช้เป็นผู้ร่วมลงแขกก็เอาเหอะ ถือว่าคืนความสุขให้กับพี่น้องไทยในยุคนี้นะครับ ให้เป็นของขวัญปีใหม่ของขวัญ Merry Christmas และเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องชาวไทยที่จะได้ดูทางฟรีทีวียังไงTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านด้วยนะครับ ที่ทำให้คนไทยมีความสุขในช่วงปลายปีนะอ้าวก่อนจะเข้าสู่ฟุตบอลโลกผมขอ กลับไปที่ Arsenal เราแป๊บหนึ่งเมื่อวานนี้นะครับ มีการประกาศอย่างเป็นทางการ หลายท่านคงรู้จักเอดูกัสปานะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอดีตนักเตะของ Arsenal แล้วก็เป็นผู้อำนวยการ ของ Arsenal เป็นผู้อยู่เบื้องหลังดีลสำคัญ เป็นผู้อยู่เบื้องหลังการซื้อขายนักเตะสำคัญสำคัญทำงานร่วมกับมิเกลอาร์เตต้าได้อย่างผสมกลมกลืนจะเห็นได้ชัดหลังจากที่เขาเข้ามาแล้วเนี่ยโอ้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มดีขึ้น ภายในสโมสรเริ่มมีความโปร่งใสมีความชัดเจนขึ้นนะครับ เมื่อวานนี้ครับสโมสร Arsenal ได้ประกาศเลื่อนตำแหน่งของเอดูพาสการนะครับในบทบาทของ ผู้อำนวยการกีฬาก็คือ sport director เลย ถือว่าเป็นคนแรกที่ได้รับตำแหน่งนี้นะครับพูดง่ายคือเป็นการเลื่อนตำแหน่งเพราะว่าถ้าเผื่อหลายท่านจำได้ช่วงเดือน 2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย มีข่าวหนาหูเหลือเกินว่าสโมสรต่างๆ นอกจากจะจ้องมองนักเตะของเราแล้วเนี่ย ยังจะจ้องมองทีมสตาฟทีมระดับผู้บริหารด้วย มึงไม่คิดที่จะไปทำไปปั้นเองหรือไงนะครับ ได้ข่าวว่าจะไปเอาดึงมิเกลเตต้าจะดึงผู้ช่วยนะครับ ล่าสุดเนี่ย จะมีการว่าจะมาดึงเอดูกัสปามา ทางสโมสรนั้นก็เลยตัดสินใจเลื่อนตำแหน่งมอบตำแหน่งใหม่ให้เลยก็คือ Sport Director เลยนะครับ ควบคุมการทำงานทั้งหมดทั้งทุกกิจกรรมที่ภายในสโมสร ทั้งฟุตบอล ทั้งเยาวชน ทั้งชายทั้งหญิงนะครับ ซึ่งตอนนี้สามารถที่จะเต็มตัวได้เลย ในส่วนเยาวชน เอดูก็จะทำงานคู่กับ แพรมาเตสเกอร์นะครับ อดีตกองหลังแชมป์โลกชาวเยอรมัน แล้วก็เป็นอดีตกองหลังของ Arsenal ด้วย ในการพัฒนาเยาวชนนะ ร่วมพัฒนากับแจ็ควิลเชียร์นะครับ ที่ดูแล U21 ของเราอยู่นะ แล้วก็ ตัวเขาเองเขาบอกว่าเขารู้สึกพอใจที่ได้ร่วมงานกับสโมสรนี้ไม่ว่าจะในบทบาทไหนนะครับ ก็ขอบคุณที่ไว้วางใจสโมสรเนาะก็ มันทำให้อย่างนี้ครับ บทบาทเนี้ย จะทำให้เอดูเนี่ยเป็นผู้บริหารที่ทรงอำนาจและมีอิทธิพลมากเลยในเรื่องของฟุตบอลพูดง่ายในเรื่องของการที่จะเอาใครไม่เอาใครนี่แหละสำคัญ เพราะว่า connection ของเอดูกับ อาร์เตต้าถือว่าค่อนข้างแน่นแฟ้นนะครับพูดง่ายๆคือ ต้าอยากได้คนไหนดูจัดให้ประมาณนี้นะครับ โครงสร้างของ Arsenal ก็คือ จะประมาณนี้ มันก็เลยทำให้เห็นภาพชัดนะครับจอร์จโคเรนเก้เนี่ยเป็นประธานผู้บริหาร นะ วินัยเวนกาเทเซมอันนี้ที่เป็นคล้ายๆกับอิสลามนิดนึงนะครับดูแลและสนับสนุน แต่ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องฟุตบอล ดูแลเรื่องของการ ประชาสัมพันธ์ดูแลของเรื่องของอยากพูดง่ายคือสิ่งอำนวยความสโมสรสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างเนี่ยทั้งสองคนนี้จะต้องเป็นคอยดูแลให้เอดูกัสปาแพรมาเตอร์แมคเกอร์ มิเกลอาร์เตต้านะครับโจนาสเอเดวันซึ่งเป็นผู้จัดการทีมหญิงนะจะดูแลทั้งหมดทำงานร่วมกันในส่วนของการซื้อขายนักเตะและการพัฒนาทีมเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆคือว่าเบื้องบนจะไม่มายุ่งก้าวก่ายเลยเอดูกับ อาร์เตต้าเท่านั้น2คนที่จะคุยกันว่าอยากได้ใครอยากได้อะไรและสามารถตัดสินใจได้เลยโดยส่งเรื่องไปทางที่จอร์จอนุมัติเงินมานะครับทีมลุยส์ดูแลเรื่องการเงินจำได้ไหมครับเมื่อก่อนเรามีปัญหาเรื่องการเงิน จาก2คนที่ผมจำชื่อไม่ได้แต่ว่าไม่เอ่ยชื่อแล้วกันที่ทำการซื้อขายแบบ ไม่ค่อยโปร่งใสโดยเฉพาะกรณีของนิโคลัสเปเป้ที่ซื้อมา70ล้านน่ะซึ่งราคาความเป็นจริงของเปเป้ไม่ถึงนะก็เลยทำให้2คนนั้นนะถูกพูดง่ายถูกไล่ออกนะครับแล้วก็ทำให้ทีมลุยส์เนี่ยได้เข้ามาดูแลเรื่องการเงินและก็ เป็นผู้ดูแลกฎหมายด้วยทีมลุยส์นี่เป็นมือขวา ของสแตนเลยนะครับพ่อของจอร์จคนนี้เป็นมือขวาเลยแล้วก็ ดูแลทั้งเบสบอลทั้งทีมฮอกกี้ทั้งทีมอเมริกันฟุตบอล NFL แล้วก็ดูแลของ Arsenal ด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้ ทีมทำงานของ Arsenal ถือว่าค่อนข้างที่จะปึกจริงๆนะครับทำอะไรแบบโปร่งใสเพราะอะไรเพราะถ้าเกิดตรวจสอบมาไม่ดีมันก็จะถูกหลายๆเห็นนะในสโมสรชั้นนำที่เวลาถูก ตรวจสอบการเงินย้อนหลังมาเนี่ยก็จะมีปัญหากันถูกตัดแต้มมั่งถูกไม่ให้ซื้อขายนักเตะมั่งถูกจำกัด budget มั่งนะเราก็คงไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับอ่ะมาพูดถึงฟุตบอลโลกเลยครับพรุ่งนี้ 5 ทุ่มนะเตะดึกนิดนึงเป็นพิธีเปิดหลังจากนั้นนะคู่ 5 ทุ่มจะเป็นการแข่งขันคู่เปิดสนามครับ ในสาย A ระหว่างกาตาร์นะครับซึ่งโอ้โหได้ข่าวว่า จากการ พูดคุยจากการลงข่าวจากการอะไรเนี่ย ได้ข่าวว่าเป็นเจ้าภาพที่แย่ที่สุดไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับทั้งเรื่องของ ความไม่โปร่งใสในความเป็นที่มาที่ไปในการเป็นเจ้าภาพ การจัดสร้างสนามได้ข่าวว่าสนามแต่ละสนามเนี่ย มีแรงงานตายเป็นหมื่นอันนี้เราต้องฟังหูไว้หูนะครับเพราะว่าข่าวเขาก็มาอย่างนั้นน่ะเราไม่รู้จริงไม่จริงนะแต่ข่าวเข้ามาแบบนั้นนะครับและล่าสุดมันน่าตกใจไม่น้อยเลยเมื่อวานนี้เขาบอกว่า แมตช์ที่จะเตะกับเอกวาดอร์พรุ่งนี้นะครับเอกวาดอร์เนี่ยก็เป็นทีมที่เก่งทีมหนึ่งของโลกลูกหนังนะครับผ่านเข้าสู่รอบบอลโลกรอบสุดท้ายก็หลายครั้ง แต่มันมีข่าวขึ้นมาก่อนที่จะมีการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ว่าอันนี้ต้องยืนยันนะครับว่าจริงไม่จริงไม่รู้แต่มันมีข่าว และมันมีข่าวมาว่า นักเตะเอกวาดอร์8คน รับ สินบนเพื่อที่จะล้มบอลด้วยจำนวนเงิน253ล้านบาทจากกาตาร์ในวันพรุ่งนี้พูดง่ายๆคือมีการล็อกผลการแข่งขันในวันพรุ่งนี้เรียบร้อยแล้ว โอ้โหพอฟังแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่ทันได้แข่งเลยมันเริ่มอะไรเน่าๆตุๆมาแล้วนะครับก็ขอให้ไม่จริงนะแล้วขอให้นักเตะเอกวาดอร์ที่พอรู้ข่าวขอให้ใช้ข่าวเนี้ย ทำยังไงก็ได้เพื่อที่จะเรียกสปิริตทีม ออกมาเพราะว่า คำคมคำโบราณเขาบอกว่า เขาเรียกว่าอะไรไม่มีขี้หมาไม่เห่าอะไรป่ะนะประมาณนี้เนาะ <laughs> นะก็หวังว่านักเตะเอกวาดอร์คงจะใช้ข่าวนี้ ปลุกสปิริตทีมให้สู้กับกาตาร์ให้ได้ใจผมเชียร์เอกวาดอร์นะครับผม ด้วยบอกตามตรงว่าทีมในอเมริกาทีมในเอเชียตะวันออกกลางเนี่ย ผมไม่ค่อยชอบเพราะมีความรู้สึกว่า เงินมันหนาแล้วมันทำอะไรได้หลายอย่างจากการที่เราไปเตะที่นู่นหลายครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งจีนญี่ปุ่นเกาหลีที่เขาไปเจอไม่ว่าจะเจอทีมตะวันออกกลางที่ไหนในบ้านเนี่ยจะเจออิทธิพล เยอะเอางี้ดีกว่าขอพูดแบบตรงๆแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเราก็มารอลุ้นแล้วกันว่า ผลการแข่งขันจะเป็นยังไงก็ดึกนิดนึงแต่ว่าคิดว่าหลายคนคงดูแล้วก็ ติดตามได้เลยทางช่องต่างๆทางสื่อต่างๆว่าจะถ่ายทอดทางช่องไหนเพราะตอนนี้นะครับณตอนนี้คือยังไม่ออกมีเราก็มี True Vision นะช่อง True for You ทั้ง True ID แล้วมีข่าวว่าช่อง 36 PPTV เข้ามาร่วมแจมด้วยนะยังไงก็หาข่าวอะไรกันมาเองแล้วก็เดี๋ยวในเพจ TeeHuay Arsenal TeeHuay Channel Arsenal Fan Club ทาง Facebook เดี๋ยวก็จะลงข่าวสารไว้ตลอดเหมือนกันว่า มีถ่ายทอดสดช่องไหนบ้างถ้าเผื่อยิ่งเป็นตารางแบบครบเบ็ดเสร็จทุกหมดทุกแมตช์เลยก็จะยิ่งดีนะครับเดี๋ยวจะพยายามลงให้แล้วก็จะพยายามไปสื่อสารกับเพื่อนๆพี่น้องในนี้นะครับก็ เข้าสู่เทศกาลแล้วนะวันจันทร์เนี่ยก็จะมีทั้งหมด3คู่ก็ไล่ตั้งแต่2ทุ่ม5ทุ่มตี 2เพราะฉะนั้นร่างกายเราต้องฟิตดีๆครับเราชอบฟุตบอลเรารักฟุตบอลเราก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพเราด้วยก็ที่เห็นนี่แหละทางซ้ายมือหรือขวามือของท่านก็เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมทุกชนิดเลยไม่ว่าจะเป็น คอลลาเจนไม่ว่าจะเป็นโกโก้ไม่ว่าจะเป็นกาแฟไร้น้ำตาลโกโก้อย่างดีนะครับวิตามินซีเมื่อวานอยู่ๆก็ฝนตกหลายคนเป็นหวัดคัดจมูกจามฮัดเชยเชยกันเลยนะครับแล้วก็บูมแนกเม็ดฟูเพื่อเสริมบำรุงสุขภาพอันนี้ก็เป็นผู้สนับสนุนใน TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับทั้งนั้นเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยตอนนี้เกือบจะ 600 แล้วนะครับ ยังไง จบก่อนจบฟุตบอลโลกขอสักพันได้ไหมครับ <laughs> กราบขอบคุณล่วงหน้าเนาะก็เดี๋ยวมาพบกันในวันพรุ่งนี้ในวันที่ก่อนบอลโลกเตะ1วันพรุ่งนี้ตัวผมเองจะขอหาญกล้านะ พรุ่งนี้จะใส่เสื้อ ทีมชาติตัวที่คิดว่าความเห็นส่วนตัวจะเป็นแชมป์โลกใน ฟุตบอลโลกกาตาร์ 2022 นี้พรุ่งนี้จะใส่เสื้อตัวไหนมานั่งคุยกับพี่น้องตัวนั้นแหละครับที่ผมคาดหวังว่าน่าจะเป็นแชมป์โลกและเดี๋ยวจะมาทำนายเส้นทางของทั้ง 32 ทีมรวมทั้ง 16 ทีมสุดท้าย 8 ทีมสุดท้าย 4 ทีมสุดท้ายมีใครบ้างก็พรุ่งนี้ขอหาญกล้าเป็นโหนทำนายฟันธงเล่นๆขำๆแล้วกันนะในฐานะที่เชียร์ทีมรักนะครับพบกันในวันพรุ่งนี้สำหรับ EP มาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยนะครับผม สวัสดีครับ